ใครกันบ้างที่อายุ สี่สิบ เหมือนไปแล้ว แล้วยังใช้ บี เอช เอ ผลัดเซลล์ผิวหน้าอยู่ บอกเลยว่าพลาดอย่างแรงไปฟังคุณหมอผิวหนังบอกกันค่ะ
I'm nearly forty years old and I'm a board-certified dermatologist, and you do not need to spend a million dollars on an anti-aging skincare routine.
คุณหมอชรินไอดริสนะคะ คุณหมอผิวหนังนะคะ คุณหมออธิบายว่าจริงๆ แล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้สกินแคร์ราคาหลักล้านเลยก็ได้นะ ในการที่จะทำให้หน้าเด็กทำให้ anti aging ให้ลดอายุชะลอวัยของผิวได้นะ
On to exfoliation. I love alpha hydroxy acids, also known as A H As, especially glycolic acid, because it helps with cellular turnover and it has anti-aging benefits.
สกินแคร์ที่จะมีคุณสมบัติในการ anti aging ได้นะคะ มันคือ AHA นะคะ ไม่ใช่ บี เอช เอ เรา AHA ที่คุณหมอชอบมาก ๆ นะคะ ใช้คำว่ารักเลยแหละ คุณหมอใช้คำว่า love อ่ะ ก็คือตัว alpha hydroxy acid นั่นก็คือ glycolic acid จาก glycolic acid นะคะ มันจะไป turn over เซลล์ทำให้เซลล์ผิวที่มันตายแล้วเหี่ยวแล้วแก่แล้วหลุดออกไปค่ะ มันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่ของผิว ผิวใหม่ก็เลยจะเกิดไง
The most underrated hydrating ingredient when it comes to your skincare, this one might surprise you. And no, it's not hyaluronic acid. It's glycolic acid.
ที่สำคัญนะคะ ตัว glycolic acid นะคะ ยังมีอีกคุณสมบัติหนึ่งที่เราไม่ค่อยรู้กันนะ อันเนี้ยประเมินมันต่ำไปมาก หลายๆ คนอ่ะชอบเข้าใจว่าสิ่งที่จะทำให้ผิวอิ่มฟูชุ่มน้ำมันคือตัวไฮยาใช่ไหม แต่คุณหมอบอกว่าไม่ใช่ค่ะ สิ่งที่ดีกว่านั้นมากๆ คือ glycolic acid
But it helps your skin's ability to create mucopolysaccharides that then help your skin to increase its own natural hyaluronic acid content.
คุณสมบัติที่ดีมากๆของ glycolic acid นะคะ นอกจากจะมันทำนอกจากมันจะทำให้เซลล์ที่ตายแล้วว่าหลุดออกไปได้ มันยังมีคุณสมบัติที่สำคัญในการกระตุ้นให้เกิดการสร้าง muci สร้าง mucopolysaccharide ค่ะ และใช่ มันคือตัวที่เรียกว่าเป็นไฮยาธรรมชาติของผิว
Increase its own natural hyaluronic acid content. And trust me when I say that is much better than slapping that shit on your face.
และรู้ใช่ปะว่าไฮยาธรรมชาติของเราอ่ะ มันดีกว่าการทาเติมลงไปที่ผิวอยู่แล้ว ดังนั้นนะ ใครที่อายุเยอะๆแล้วยังไม่มี AHA ใน routine นะคะ บอกเลยว่าพลาดสุดๆ รีบไปหานะจ๊ะ glycolic acid นะ